สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มีมาเสนออีกหนึ่งคันครับผมก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมอ่าเพื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูครับผม Kawasaki Z สี่ร้อย SE นะครับผมปี สองพันสิบเก้า คันนี้คือแต่งมาเยอะเหมือนกันครับผมอ่าเรามาดูข้างหน้าก่อนเลยครับผมจานบงจานเบรกคือใสๆเลยนะครับคันนี้อ่ายางเหลือๆใช้ได้ยาวๆครับผมเดี๋ยวสวยมากครับดูข้างล่าง อ่าเครื่องใสๆเลยนะครับผมสวยอ่าคันนี้ สีน้ำเงินเทาด้วยครับผมสวย อ่ามีท่อแต่งมาด้วยนะครับผมท่อแต่งมาด้วย ดูจานเบรกหลังครับผมสวยครับยางเหลือๆนะครับยางใช้ได้ยาวๆดูจานโบงจานเบรกผ้าเบรกเต็มอ่าสวยมีท้ายสั้นแต่งมาด้วยนะครับผมท้ายสั้นแต่งมาด้วยสวยมากครับผมโซ่สเตอร์เหลือๆนะครับใช้ได้ยาวๆครับผมอ่าคันนี้ ใช้ได้ยาวๆเลยครับผมลูกค้าท่านไหนที่แบบชอบแบบเดิมๆแต่งนิดๆอ่าจัดได้เลยครับผมคันนี้คือสวยสวยจริงๆครับผมอ่าราคาไม่แพงด้วยครับผมราคาไม่แพงจะสดจะผ่อนคุยกันได้นะครับผม Kawasaki Z สี่ร้อย SE อ่าสวยสีที่คนแบบต้องการเยอะครับสี สวย อ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมอยากเข้ามาดูที่ร้าน หรืออยากดาวหรือว่าอยากสดไม่มีปัญหาครับผมทักเข้ามาได้เลยครับผมอ่ารถสวยๆที่ร้านไปในช็อปจัดให้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหากรุงเทพและปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะครับผม อ่าส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม สวยมาก ร้านอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระรามสอง คันนี้แบบแทบจะไม่มีตำหนินะครับผมมีของเดิมให้นะครับมีกระจก อ่ามีกระจกเดิมให้ด้วยนะครับอ่าถ้าอยากได้มีกระจกมีท้ายเดิมให้ด้วย สวย สวยมากครับผมคันนี้อ่าเรามาดูไมค์กันนะครับ ติดอันนี้เปิดยากนิดหน่อย ไมค์อยู่ที่หมื่นห้านะครับไม่เยอะไม่เยอะไมค์อยู่ที่หมื่นห้า สวยเลยครับผมขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยครับผมยังไม่ได้ล้าง สวยขนาดนี้เลยครับถ้าล้างจะเป็นแบบไงรอติดตามอีกได้ครับอ่าราคาไม่แพง ราคาไม่แพง นี่ครับมีท้ายสั้นแต่งมาด้วยอ่ามีไฟเลี้ยวตาแมวแต่งมาอีกสวยครับผม สวยเลยครับ สวยเลยดูถังใสๆเลยครับผม อืม ร้านไบค์ในช็อปอยู่สมุทรสาครนะครับ มหาชัยพระรามสอง ลูกค้าท่านไหน add ไลน์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับผม ถ้าสนใจทักเข้ามาสอบถามได้จะสดจะผ่อนคุยกันได้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่อยาก จัดไฟแนนซ์นะครับ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ครับผมมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน และก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียว ไม่ต้องมีคนค้ำอาออกคนเดียวได้เลยครับผม สวยๆอย่างนี้เลย โอ้โห กรุงเทพและปริมณฑลผมส่งให้ฟรีอ่าสวยมาก จะส่งให้ฟรีนะครับ สวยจริงๆ สวยมาก ทางร้านผมรับประกันเครื่องยนต์ระบบไฟนะครับ ถ้ามีปัญหาเข้ามาหาที่ร้านได้ตลอดนะครับ ก่อนส่งลูกค้าผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ทุกคัน เติมน้ำมันให้อีก สองร้อย บาทอ่า สวยๆเลยครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจทักเข้ามา ทักเข้ามาได้เลยครับผม เอกสารพรบภาษีครบทุกอย่างผมต่อให้หมดทุกอย่างอ่าพร้อมใช้งาน สวยมาก คันนี้คือบอกเลยครับผมสวยจริงๆครับ อยากเข้ามาดูตัวจริงเชิญเลยนะครับ ร้านอยู่สมุทรสาครครับผม มหาชัยพระรามสองอ่าเข้ามาดูได้เลยครับผม ยินดีเลยครับ ถ้าเข้ามาสอบถามได้ครับ หรือจะโทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า นะครับ ย้ำนะครับผม ถ้าจะโทรหานะครับ ศูนย์ หก สาม แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า โทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ